กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทางเมืองนอกเมืองนาเมืองไทยเมืองมอญทางประเทศลาวเฮาเนาะมื้อนี้คอนสวรรค์เองก็สิได้พาพี่น้องไป งานศพนฐานศรีเนาะแม่นบ่เอ้ยนฐานศรี
แม่น
วัดบ้านตะแหลวเก่าเนาะ
นฐาน
เพราะว่าเพิ่นได้วางเพลิงมื้อนี้นะคอนสวรรค์ก็ได้มีโอกาส ที่ว่าได้ไปร่วมงานนำเพิ่นเนาะ อยู่ห่างจากบ้านแก้งกอกเมืองจำพรก็สิบ่ไกลดอกประมาณ5หรือ6กิโลนี่เนาะ พวกเฮาไปเบิ่งกันได้เลยเนาะพี่น้อง ไปกันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือทางภาคเซบ้านแก้งกอกเฮาเนาะบ้านแก้งกอกบ้าน ทางไปบ้านตะแหลวเนาะอันเนี้ย ทางก็สิประมาณนี้ งามบนทางก็ได้ทางปูยางคักแน่เลยเด้พี่น้องเอ้ย คอนสวัสดิ์ที่ได้พาพี่น้องกัน ไปงานศพญาทาน ห่างจากบ้านแก้งกอกก็สิประมาณ5หรือ6กิโลนี่แหละพี่น้อง ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานน้ำเพิ่นไปกับเอื้อยเพิ่น สามคนเอื้อยก็ได้มีแต่ผู้งามๆ
สบายดี
สิเว้าจังก็เว้าสิไปใส่ก็ว่า
ไปงานศพ
ไปงานศพยาทาน
บ้านตะแหลว
สินอยู่บ้านตะแลว
อันผู้เสื้อขาวๆได้สื่อจะได้ก็เอื้อย
สื่อ
ผู้ทั้งนานี่
สื่อคอม
เอาสื่อแท้
สื่อจิตตา
จิตราเด้สื่อเอื้อยจิตตา
สื่อจิตตา
อันผู้ขาวๆนะหน้าขาวๆผู้เสื้อสีขาวทางหลังนี่เด้
ซื้อไอ้คำ
จ้า
ไอ้คำกิโพลี
ผู้หน้าเด้ผู้เสื้อดำๆไปใส่เลย จับกล้องนี่จับกล้องนี่
สิไปอันเคลื่อนศพยาฐานอยู่บ้านตะแหลว เสือนนางคำเลืองเด้อเมืองจำพร
บ้านเก่งเกาะ
พี่น้องทางต่างประเทศเนาะทาง
สบายดี
ฝั่งประเทศไทยเฮากา
ประเทศไทยประเทศ
คนสวย
ด้วยติดตามหน่อยเด้อมือ
เสือติดตามตอนนี้สิไปเคลื่อนศพยาฐานอยู่บ้านตะแหลวเด้อ
ที่พากันไปงานศพสถานสีเป็นบ่เอ้ย
ยาทานสิน
ยาทาน
สถานศิลป์เนาะ
ยาทานสิม
เจ้าเจ้าเจ้ากำลังเดินทาง
บ้านตะแลวเก่ากำลังเดินทาง
ตอนนี้ก็กำลังสีฮอดบ้านตะแล้วเลยเนาะพี่น้อง อันนี้คือป้ายบ้านเพิ่น บ้านตะแล้วนี่ ป้ายบ้านเพิ่น ครับบ้านตะแล้วแหละตอนนี้ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้ว วัดเก่าบ่ครับ
แม่น ตะแลวเก่า
ตะแล้วเก่ามัน
ตะแลวเก่า
มันอยู่ซอยอันหมอมน้อยๆอะบ่
นี่
เข้าไปตัวใดตัวนี้นี่วัด
เข้าไปนี่แหละ
วัดตะแล้วเก่านี้
แม่
เอาไปบรรณากระทางเหรอบ่
โดย
อยู่ในวัดตะแล้วเก่านี้
นั่นบ่
โดย
ข่าวโรงเรียนน่ะนะ
ทางโรงเรียนน่ะคนละภาคทางกับโรงเรียน
เออ ก็เขายังว่าคงให้คงให้
อันนี้คือคอนสวรรค์ได้มาฮอดบันตะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง
ถามเจไอบุแล้วเราได้มาบันตะแล้วข่อยยังว่า
นี่ได้นี่
มาฮอดบันตะแล้วแล้ว
ข่อย ก็ว่าสั้นและคันว่าจำบ่ผิดและตะแล้ว
กำลังสิเข้าไปหาวัดเนาะ
เธอหวานเด้อ
กำลังสิเข้าไปหาวัด มาปรุงศพยาทานสิม
ทานสิน สิน บ้านตะแล้วสิน
สิมหรือสินนะ
ซิม
อินโซสินนะว่า
สินบ่
สิน
ซิม
นี่แม่นแล้วนี่เขาตัวนี้แล้วนี่
สิน
เนี่ยเขานี้
เว้นเขาออกมา
เลี้ยวเข้าวัดแล้วเนาะพี่น้อง เลี้ยวเข้าวัดเลี้ยวเข้าวัดแล้ว ทางเข้าวัดทางเข้าวัดทางมันคือมางามแต่นี่
ปานหน้าวัน บอกตีนไปเอาเขาจีเรียกหัวหัว
เอาเขาคงจองไว้ถามทางแม่เขาบ่เชื่อ เขาบ่ให้เฮา
ไปถามว่าคุณก็ผีวะ
ไปแล้วจะไปแล้วเขาว่านี่แหละ
มีคนมาเอาไหมเหมือนกันเรา ให้มาเอา เขาต้อง ไปหานั่นลูก
นี่คอนสวรรค์ก็กำลังมาฮอดงานศพยาฐานสิมเนาะพี่น้อง
เด้ อผมมาในงานนี่เด้อ แต่ละบ้านแต่ละบ้านศิลวัตแนวโฮม
บ้านตะแล้วเก่า
เลยกับพ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องประชาชน
น้อง
ลูกหลานชาวพุ่นเฮา
โม่ไม้ลูก
ทุกเพศทุกวัยหับศีลหาพร้อมกันเด้อกับแม่ขาวพ่อขาวเด้อ
บ่อนโม่เอาไม้ วางเพลิง
อัน
เอาเข้าไปโม่ลูกเข้าไปโม่เข้าไป
ในคณะห้องซุปก็ได้
เข้าไป
มาสมาทานเอาศีลหาเด้อปรุงศพครูบาได้ที่มา
เอาสองอันเด้อลูกเด้อ
เด้อ คณะลงศพ มานั่งเทิงบีเด้อหับศีลหาก่อน แต่งขันคารวะสมมาครูบาอาจารย์เด้อ เอาศิลวัตเริ่มได้เนาะ
เล่น
ท่านเจ้าเมืองมาละบอหรือว่าคณะเมืองเพิ่นมาละบอ
สบายดี สบายดีเพิ่นแน่
สบายดี
โดย
ที่นั่งเพิ่นละบอผู้เขาที่นั่งละบอ
ที่มาเนาะ
งานศพเนี่ยผ่านซิมแม่นบ่
คณะกา พี่น้องกองฝ่ายเนาะมาจากสารที่
โดย นะผ่านซิมหรือจะสิง
มา ที่เนาะมาจากน้องกองฝ่ายเด้อ
โดย
ที่ ไม่ขาวขาวที่ห้าประกาศเนาะ
โดย
กล่าวบุญเด้อ
ใครอยากมาห่วงกันเชิญ9 โมง ทำไปที่จูเข้าเห็นเนาะ
9 โมงกลางคืนบ่
9 โมงกลางคืน
เขาเลี้ยงจุดมานี่เหรอวะ
อ้าวมื้อนี้มันใกล้โมงแล้ว
เอาว่าพร้อมกันเด้ อ
ใกล้ได้ยังบ่ายโมงกว่า
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิเมนาส
นี่ก็คืองานศพยะทานสิมเนาะพี่น้อง
กาเลนะ ตังพุทธังอภิปุสยามา
วัดบ้านตะแลวเก่า วางเพลิงมื้อนี้แหละ 9โมงกลางคืน
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบลง อิเมนาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปุสยามา อาสาเนทาเนปะทะเนจาติสัพพะตา อาสวันตามิพันเต
เพิ่นเคลื่อนศพมื้อนี้เนาะพี่น้องตอน
สัพพะปะ ลาตังธรรมตะเมตัน
บ่ายๆนี่แหละ
มายากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตา สามินากาตังปุญ ไมหังภาคะตังสาธุสาธุสา ธุอนุโมทามิวันทา มิ
เพิ่นกำลังเกียมสิเคลื่อนศพเนาะพี่น้อง
อามาพันเต
ญาฐานสิมวัดบ้านตะแลวเก่า
ปัญจศีลังยาจา มา ทุติยัมปิ
นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศ งานศพญาฐาน ญาพ่อสิมเนาะ ญาฐานสิมก็สิประมาณนี้แหละคนเฮาคนมาร่วมงานก็ หลายเติบอยู่ อยู่วัดป่าตะแหลวเนาะพี่น้อง
สระตเมกรังมยตา
สาธุสาธุ
เจ้าเฝ้าเมื่อใดเคลื่อนศพก่อน เคลื่อนศพแล้วจึงเมื่อ
เพิ่นกำลังสิเคลื่อนศพ
คารวะ ศพอันนี้เอาขันหามาคารวะลูกหลาน
เพิ่นกำลังสิเคลื่อนศพญาฐานสิมเนาะพี่น้อง
คารวะศพสามเณรบวชใหม่ก็อยู่พุ่นเด้อคารวะศพ ยะทานสิงเด้อยะปูสิงเฮา
ญาฐานสิมญาปู่สิมเนาะ
เพิ่นก็ได้ 19 พรรษาแล้วเพิ่นจะเป็นยะทานแล้ว เป็นยะผู้ใหญ่แล้ว พอเลื่อนเป็นยะทานเลยนะ มันเศร้าพรรษาเพิ่นเลยยะทานเลยเนาะ
ใหม่เนาะมาเด้อเกี่ยวบวชใหม่
มา
คารวะ สามเณรบวชใหม่เนาะ มา
บูชาได้ๆพี่น้อง อันละ10,000บ่โดย บูชาเอาเนาะพี่น้องอันละ 10,000 กีบ
คนบวชใหม่เด้อ ไหวเด้อกับเก่า มาลูกหลาน
คนมาร่วมงานก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง วัดบ้านตะแหลวเก่า
พร้อมกันหมดทุกคนเด้อ เอา กราบลงกราบงามๆสวยๆ สวยๆ เขาก็จะรวยทั้งมา พร้อมกันเนาะ ตั้งนะโมพร้อมกันเนาะ เอาว่าน้ำหลังก็ได้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเคลื่อนศพยาท่านสิมเนาะพี่น้องเนาะ ยาท่านสิมวัดบ้านตะแหลวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
และในที่สุด
กำลังสิเคลื่อนศพยาท่านเพิ่นขึ้นหอพระเมรุเนาะพี่น้อง
ของยาปู่สิม
ยาท่านสิมหรือยาปู่สิมเนาะพี่น้อง
สู่หอพระเมรุ
เพิ่นกำลังสิ
ได้สำเร็จเสร็จสิ้น
เคลื่อนศพ
พิธีทางด้านศาสนา เอา ก่อนบ่ทันได้เข้าทางการ อยากแจ้งถึงคณะกรรมการ ต้มน้ำร้อนให้เด้อ ยากาแฟเนาะ ถามหาแนวกินไปก่อนเด้อ เบิ่งน้ำร้อนให้แน่ อยู่หม่องใดเจใด เสียงของเสียงกลองเด้อ กรรมการแต่งไว้แล้วบ่
ปรับเสียงตู้ให้แหลมขึ้นจักหน่อยได้บ่
ປິ່ນເຂົ້າສົບ ປິ່ນເຂົ້າຫໍພະເມນ.
เอาแล้ว
ຢ່າປິ່ນໃສ່ຍາຈ່ອຍນະ ຊິໄດ້ຍິນສຽງເຈົ້າຂອງ.
ສະຫຼຽງ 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 ເອົາ
ອັນພະແນກຮັບຜິດຊອບເຄື່ອງສຽງຫັ້ນນະ.
ສະຫຼຽງໄປເດີ ສະຫຼຽງມາໄດ້ດີ ນີ້ ອາລົມສອງ ອາລົມສອງ ສາມ ສີ່.
ເອົາ ອັນມອນເຄື່ອງລົງກໍໄດ້ ມັນດັງ. ມອນລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕົວສີແດງ ບໍ່ ຕົວຕູດຫັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນເທົ່ານັ້ນ. ເອົາ ອອກໄປນອກກໍໄດ້ ປິ່ນ.
ปิ่นเข้ามา เอา จันจอยลองไม้ดูกัน
เพิ่นกำลังสิเคลื่อนศพย่าท่านสิมเนาะพี่น้องหรือย่าปู่สิมวัด
ทดสอบหนึ่งสองสาม
เอาเสียงไม้มันขึ้นนะเสียงชิ
ตะแลวเก่า
ทดสอบหนึ่งสองอโล
สายแดง สายแดงสายแดง
เมืองจำพรเนาะพี่น้อง
อโลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบอาโล เอาคืนนี้ เอาคืนนี้ทดสอบหนึ่ง เสียงน้ำแหลมนะอโลหนึ่งสองสามเอาคืนนี้เสียงน้ำแหลม ทดสอบหนึ่งสองสาม อาโลอโลหนึ่งสอง ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ที่ก็คืออะไรบ้างเอา